Passion หรือการเบื่องานหรือหมด passion อะไรต่างๆที่เราได้ยินกันมาทั้งนั้นผมว่ามันเป็นข้ออ้างของคนที่ยอมรับชะตากรรมว่าชีวิตตัวเองต้องพ่ายแพ้ละ คนที่บอกว่าหมด passion เนี่ยไม่แน่ใจว่ามีเป้าหมายในการดำเนินชีวิตหรือเปล่าเราเป็นพนักงานคนหนึ่งเราเคยตั้งความหวังไหมว่าเราอยากเป็นอะไรหลายคนอาจจะไม่ตั้งบอกก็ขอทำไปอย่างนี้แล้วกันทำสักปีนึงก็ยังตื่นเต้นอยู่แต่พอสัก3ปีมันก็เริ่มเบื่อใช่ไหมเพราะงานที่ทำมันอาจจะเป็นรูปแบบเดิมๆเจอหน้าคนเดิมๆเจอหน้าเจ้านายคนเดิมเจอหน้าออฟฟิศเดิมๆกินข้าวแบบเดิมๆเดินทางเส้นทางเดิมๆมันก็เบื่อความเบื่อเนี่ยอานุภาพของมันอะทำลายล้างเรานะ มากกว่า passion เบื่อเนี่ย เบื่อสิ่งที่ทำอยู่พอเกิดอาการเบื่อมันจะทำให้ตัวเองเป็นคนน่าเบื่อไปเลยนะคนรอบตัวจะสังเกตเราได้ทันทีว่าเราเป็นคนน่าเบื่อ ลองถามคนรอบๆตัวเราก็ได้อาการน่าเบื่อเนี่ยคนอื่นเห็นง่ายกว่าตัวเราเองอีกนะบางคนบอกว่าไอ้เนี่ยจริงๆก็อยากจะทำงานแต่จริงๆแล้วก็มีความเบื่อ ทุกอย่างมันย้อนแย้งกันหมดเวลาเรากลับมาดูว่า อาการเบื่อของเราเนี่ยมันมีผลกระทบกับงานมากแค่ไหนไม่ต้องอะไรมากตอนเย็นวันอาทิตย์คุณจะรู้สึกเซ็งพรุ่งนี้แม่งวันจันทร์อีกแล้ว แล้วรู้สึกนอนไม่ค่อยจะหลับเพราะมีความรู้สึกว่าไม่อยากให้มันเช้าเลย นี่คือสัญญาณอันตรายแบบง่ายๆแล้วว่าจะว่าหมด passion หรือจะน่าเบื่อสุดขีดเนี่ยดูจากตรงนี้เลยผมก็เคยเบื่องานมาก่อนเบื่อเพื่อนเรื่องก็เป็นหมดผมก็หาความสุขระหว่างวันเท่านั้นเองทำอะไรได้บ้างในการหาความสุขระหว่างวันเปลี่ยนเส้นทางมาทำงานรถไฟฟ้ามั่งขับรถมั่งรถไฟฟ้าบ้างขับรถมั่งเปลี่ยนเส้นทางขับรถทางนี้บ้างทางนู้นบ้างเปลี่ยนที่กินข้าวบ้างหางานอดิเรกทำบ้างเพราะบางทีงานบางทีเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะไม่ทำใช่ไหมครับแต่ระหว่างเลิกงานเราสามารถไปหากิจกรรมอื่นๆทำได้ช่วงที่เราแผ่วในการทำงานมันไม่ได้เกิดจากหมด passion หรอกไม่ได้เกิดจากการไม่มีเป้าหมายหรอกมันเกิดจากการเบื่อที่ทำซ้ำซาก เปลี่ยนงานดีไหมเบื่อถ้าเรายังเป็นคนนิสัยแบบนี้การเปลี่ยนงานทำที่นี่ตำแหน่งนี้เปลี่ยนบริษัททำตำแหน่งแบบเดิมสุดท้ายมันก็เบื่ออยู่ดีช่วงแรกอาจจะ3ปีเบื่อแต่พอไปอยู่บริษัทใหม่อาจจะเบื่อเร็วขึ้นเพราะเรายังทำงานแบบเดิมเลยสิ่งที่มันต่างกันก็คือแค่เปลี่ยนบริษัทเท่านั้นเองดังนั้นชีวิตไม่อยากให้มันเบื่อต้องหาอะไรที่ไม่เคยทำบ้างใส่เข้าไปในระหว่างวันใส่เข้าไปในระหว่างสัปดาห์เรื่องแค่นี้เองง่ายๆ ไอ้เรื่องการวุฒิการศึกษาสาขาที่จบสาขานี้ต้องทำงานด้านนี้อย่างเฉพาะด้านนี้เท่านั้นเนี่ยใครบอกสังคมบอกว่าต้องเป็นแบบนี้มันมีคนอีกมากมายที่เราไม่เคยค้นหาต่างหากว่าจบบัญชีอาจจะไปทำโฆษณาก็ได้จบบริหารไปทำบัญชีก็มีจบบัญชีไปเป็นนักบินก็มีเขาก็ไปเรียนต่อของเขาสิ่งสำคัญคือไม่ว่าเราจะจบอะไรมาแล้วเนี่ยมันจบมาแล้วใช่ไหมล่ะแล้ววันนี้เรารู้หรือยังว่าเราอยากเป็นอะไรไม่ใช่ว่าเราจบบัญชีจบบริหารจบการเงินจบอะไรมารู้ทั้งรู้ว่าไม่ชอบแต่มันเรียนมาแล้วแต่ยังดันทุลังมาทำงานสายนั้นอีกมันก็ยิ่งตอกย้ำตัวเองแล้วก็ยิ่งสร้างความน่าเบื่อเข้าไปอีกเรามีโอกาสเลือก แต่เราเลือกที่จะไม่เลือกมันมากกว่าและสุดท้ายเราก็มาใช้อารมณ์บ่น แก้เกี้ยวว่าหมด passion บ้างละเบื่องานบ้างละ ผมว่าสองอย่างนี้ มันมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือมันเป็นข้ออ้าง ของคนที่ไม่ยอมรับว่าตัวเองมีปัญหา ถ้าเรารู้ว่าตัวเองมีปัญหาไม่ต้องบ่นนะครับแก้เลยไม่อยากทำงานสายนี้ก็สมัครงานสายที่อยากทำไปอย่ามาถามผมว่าเขาจะรับไหมผมต้องถามกลับไปว่าลองสมัครแล้วหรือยังสมัครสักร้อยแล้วเขาไม่รับนั่นยอมแต่เชื่อผมสิครับมีคนรับแน่ แต่คุณต้องกล้าเปลี่ยนก่อน Passion หรือการเบื่องานผมว่ามันเป็นข้ออ้างของคนที่ยอมรับชะตากรรมว่าชีวิตตัวเองต้องพ่ายแพ้แล้วถ้าเราไม่อยากเป็นคนแบบนั้นก็แค่เปลี่ยนถ้าเราอยากจะไปต่อเราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นมันมีวิธีการอะไรเหลืออยู่อีกบ้างที่เรายังไม่ได้ทำเราจะได้ไปต่อได้ครับ